ไปิดท้ายวันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กําลังมองหาของขวัญหรือว่าของฝากให้กับคนที่คุณรักวันนี้เรามีสินค้าดีค่ะที่ผู้ใหญ่ทานได้เด็กก็ทานดีมาฝากกันจะเป็นอะไรไปชมกันเลยค่ะ วันนี้ทิป์ขอแนะนําค่ะบอลแบบเครื่องดื่มรังนกแท้สําเร็จรูปคัดสรรรังนกแท้สมาอย่างดีค่ะแถมผ่านกรรมวิธีการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็ถูกสุขลักษณะค่ะไม่เจอสีไม่ใส่วัตถุก,กันเสียแถมเก็บได้นานโดยที่ไม่ต้องแช่เย็นจะทานแบบแช่เย็นก็สดชื่นหรือจะทานแบบอุ่นก็ดีไปอีกแบบค่ะทิป์ข่าเปิดฝาให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะ1 2 3สองสว้าวเปิดง่ายมากๆค่ะขอชิมให้คุณผู้ชมได้ดูรสชาติกันนิดนึงนะคะตักคำใหญ่ๆแบบนี้เลยอืม รสชาติดีเลยค่ะทานง่ายไม่มีกลิ่นคาวและโปรโมชั่นพิเศษ,ษ,ษวันนี้ค่ะเครื่องดื่มรังนกสําเร็จรูปบอลแบกสูตร100%จากทั้มธรรมชาติซื้อ3แพ็คมี18ขวดวันนี้แถมฟรีทันทีอีก2แพ็ครบเพิ่มไปอีก12ขวดรวมเป็น30ขวดในวันนี้ค่ะปกติราคาเต็มอยู่ที่2,250บาทแต่ช็อปกับเราวันนี้จ่ายเพียงแค่1,350บาทเท่านั้นรังนกแท้ๆราคานี้ต้องรีบกดโทรมาเลยนะคะที่021007066ค่ะ